ต้องรีบไปซื้อแล้วครับ
เออเท่าไหร่พี่
ไม่ได้อยากได้หรอกแต่พอเพื่อนมีก็มันต้องมี เอ่อ สมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่มีเดี๋ยวเจอกันตอนช่วงเบรกนะครับเพื่อไม่การเพื่อแบบได้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มสามารถเล่นได้จากเบราว์เซอร์พวก Google Chrome แนะนำใช้ Google Chrome นะครับ เวลาเราผลิตสื่อให้ใช้จอใหญ่ ถ้ามันจะต้องแก้นิดๆหน่อยๆแบบสมมุติว่าเราเราทำ flyer แบบใบปลิวออนไลน์แบบนี้หนึ่งใบ แล้วเราต้องการ personalize ใส่ใส่ชื่อลูกค้าเข้าไปแบบนิดเดียวมันจะรู้สึกอุ้ย feel impact มาก โดยจริงๆมันก็เหมือนกันแต่เราก็แค่แค่แค่แก้ชื่อใช่ไหมอ่าเราก็แก้ในมือถือแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม โอเค องค์เราแยกมิติของกราฟิกออกมานะครับ อ่ามันจะมีตัวอักษรมีรูปภาพมีสี เสียงกับวิดีโอเนี่ยถ้าเราไม่ทำสื่อประเภทนี้ก็จะไม่ค่อยมีสื่อเคลื่อนไหวแล้วก็ ไอคอนกราฟิก หรืออินโฟกราฟิก ทุกคนคิดว่าตัวเองทำอินโฟกราฟิกเป็นไหม เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูวิธีการทำอินโฟกราฟิกสองแค่สองคลิก ได้ดีกว่า ใช่ไหมเพราะอะไรตอนตอนยุค หมื่นปีที่แล้วครับเวลาเสือมันวิ่งมา เราจะเห็นก่อน ใช่ไหมครับ เพราะตอนนั้นยังไม่มีภาษาเขียนเพราะฉะนั้นมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราพอเสือมาปุ๊บคุณเห็นแวบๆผมผมนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นอ่ะห้องดูทีวีแบบเนี้ยนั่งโซฟาแมวมันเดินผ่านนิดเดียวตรงปลายปลายตาแบบนี้เดินหน้าบ้านเราเห็นเลยกลายเป็นภาพเลย มันดูเป็นภาพดีกว่าแต่ละสีเนี่ยให้อารมณ์ประมาณไหนผมไม่ลงลึกนะครับทุกคนแต่ตามได้แล้วเราชอบโลโก้ยี่ห้อไหนให้ไปดูนี่ผมเอาโลโก้มาทั่วโลกเลย เซเว่นอีเลฟเว่นสีอะไรครับ แดงเขียว
เขียวส้ม
เหลืองเขาอัตราส่วนเท่ากันนะครับถ้าแดงห้าสิบ เขียวก็ต้องห้าสิบ มันจะเป็นเขาเรียก เมื่อ contrast มาอยู่ด้วยกันในอัตราส่วนที่เท่ากันมันจะดุลกันมันจะ balance กันแล้วเราปุ๊บปุ๊บเข้ามาเลย ง่ายๆครับเนี่ยตาม แล้ว feel ของแบรนด์เราเป็นแบรนด์แบบไหนถ้าแบรนด์สุขภาพส่วนใหญ่จะเป็นสีอะไรครับ
เขียว
คีโตมาไหม ไม่มาอ๋อขอโทษทีมองไม่เห็น สีสุขภาพสีอะไรครับ อ่าโอเคได้ครับ องค์ประกอบวิธีการหลักการของ Canva คือ หนึ่งเลือกสิ่งที่คุณต้องการ มันจะมีอยู่ด้านซ้ายเดี๋ยวเราจะไปดูกัน มันจะมี template มี element มีอัปโหลดไฟล์จากเครื่องเราไป มี text แล้วก็มีอื่นๆเลือกพอเลือกปุ๊บมันจะมาโผล่ตรงนี้
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะมี template สวยงามเลย เห็นอะไรไหมครับในเนี้ย ก็คือเลือกลากวาง ต้องการขยาย สมมุติว่าผมทำประมาณนี้แล้วมันเป็นไซส์เล็ก ผมต้องการไปปริ้นเป็น เอ สี่ ผมก็มากดเปลี่ยนไซส์ตรงนี้เป็น เอ สี่
Resize
resize บริเวณนี้ครับ คือจัดการไฟล์ อ่าแล้วถ้าผมไม่ชอบตัวนี้ ผมต้องการเปลี่ยน template ผมก็คลิกตรงนี้ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้ผมเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตรงนี้เหมือน Microsoft Word ทุกอย่างเลยครับ ถ้าทุกคนใช้ใช้ Word ได้ทุกคนก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ ตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็สุดท้ายแชร์ เดี๋ยวจะมีวิธีการแชร์เยอะเลยให้ดูว่าแชร์แบบไหนได้บ้างนะครับ แชร์เป็น Element ด้านเนี้ย เราต้องรู้ว่าเราต้องค้นหาอะไรก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร เสร็จแล้วใส่ keyword เข้าไป มันก็จะขึ้นมาให้
อืม
นะ หลักการเบื้องต้นนะครับ
แบรนด์โค้ช
ผมจะมี brand code ให้ อันนี้หา brand code ตัวนี้ใส่เข้าไปในเนี้ย รูปที่เกี่ยวข้องอ่ะ มันจะขึ้นมาหมดเลย
แบ
แล้วจะแยกหมวดให้แล้วว่า ถ้าหมวด อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหมวดพวกบล็อกเกอร์ พวกเนี้ย minimalist โทนสีเนี้ยครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เลยทั่วโลกที่แบบอยู่ในประมาณเนี้ย คลิกออกมา เนี่ยครับ ก็จะมี brand code มาให้ ถ้าผมพิมพ์ตัวเนี้ย ถ้าสายอ่ะโอเค สายแต่งบ้านคีโตแบบ อาจจะแบบเนี้ย มีรูปมอนสเตอร่าตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอา ไอจานอาหารนะวางตรงกลาง คุณก็สามารถใช้ brand code ตัวนี้ได้ นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครรู้ ส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์แค่ keyword แต่ถ้าถ้าเกิดคุณก๊อป brand code ไปเราไปวางอ่ะ ก็จะโผล่นี่ตรงนี้จะเป็น Travel ครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม
อ่า โอเค อันนี้พวกทำโปรโมชั่นขายของออนไลน์ ว้าว แบบเปิดมาแบบ
พิมรี่พาย
อะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่ว่าจะเป็นรูปฝรั่งซะส่วนใหญ่นะ
ครับ
อ่า brand code ไปก๊อปเข้ามาครับ research มา research มา อ่ะ สอน learn how to learn
ไป
เข้าไปใน Google
ไป search มา
แล้วคุณใช้ keyword brand code Canva มันจะมีคนมา โพสต์ไว้เยอะเลย เข้าไปดูว่าตัวไหนที่เราเราชอบ
เถื่อนไหม
ไม่ครับ ใช้ได้เพราะมันอยู่ใน Canva
อ๋อ
เราไม่ได้เถื่อนเพราะเขาทำให้เราใช้ แล้วพอเราคลิกเข้าไปเขาได้อะไรครับ เขาขายรูป
อ๋อ
ให้ตัวนี้เกี่ยวกับเสื้อผ้า เสื้อผ้าสมมุติใครขายเสื้อทีเชิ้ตแล้วเอาโลโก้มาแปะตรงเนี้ย ก็จะเห็นเป็น mock-up มันก็จะดูดีขึ้นถามว่าเนียนไหมไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่หรอกเป็นนะครับ เป็นตัวอักษร element พิมพ์ copy เข้าไปแล้วก็ไปวางในช่อง element มันก็จะขึ้นมา มีประมาณเกือบร้อย ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ
อืม keyword
keyword ครับ
keyword ที่แบบคำที่มัน
keyword ใช่
ขั้นเทพไงอืม
Line letter
เหมือน Modern Shape เนี่ยผมจะใช้บ่อย อันเนี้ย
โพลารอยด์ โพสอิทป๊อปปี้ เรียนเลย
บางบางบางครั้งเราต้องคลิกเข้าไปทุกตัวเราจะเห็นว่าเราต้องการอะไรนะครับไวนิดนึงโอเคมาถึง Canva นะครับ Pro แล้วก็ฟรีเดี๋ยวจะดูว่า
เฮ้ยกำลังประชุมอยู่
Pro เนี่ยทุกอย่าง
ได้ยินไหม
ตอนนี้เวลาเราเข้าไปดูใน Canva นะครับ
เออเออ
ตัวที่มันเป็นรูป
เออโอเค
รูปแบบ
อ่า
มงกุฎอะ ตัวนั้นอะถ้าเราใช้เวอร์ชันฟรีคุณโหลดทุกอย่างได้หมดเลยในนั้นไม่จำกัดเลย แล้วก็จะมี template ให้เลือกเยอะมาก ลบพื้นหลังได้อันนี้ที่ชอบมากนะครับเมื่อกี้ ถ้าคลิกเข้าไปมันจะมี resource ที่ผมไป search มาค้นค้นหามาให้ วิดีโอและภาพฟรีภาพฟรีนะครับเมื่อวานการพูดไปบ้างแล้วเรื่องสี เรื่องสีสำคัญมากมีเครื่องมือให้ใช้สีเยอะมาก โดยที่เราไม่ต้องคิดจินตนาการเองว่าสีมันจะชอบหรือเปล่า แล้วก็มีเครื่องมือการตัดภาพตรงนี้ซึ่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้ Canva ฟรีครับ ก็พอจะเข้าไปเล่นได้ เพราะว่าอยากจะตัดข้างหลังออกอะไรแบบนี้ฟอนต์ฟรีก็สามารถจะโหลดได้จับคู่ฟอนต์นะครับมันจะมีเครื่องมือช่วยอยู่ อันนี้จะลึกไปนิดนึงละ
จอย
วันนี้อาจจะไม่ได้แต่แต่ว่าให้เป็น resource ไว้ แล้วก็ผมมี Facebook Ad Library ที่พูดถึงเมื่อวานคลิกเข้าไปตรงนี้มันจะมีลิงก์อยู่ อยากดูว่าประเทศไหนเขายิง ad กันยังไงจะมีไฟล์ให้นะครับแล้วก็เนี่ย สีเหลืองตรงนี้พยายามเอาอะไรก็ตามที่เราอยากจะให้โชว์ครับไว้สีเหลืองตรงนี้ โอเค แล้วอันนี้เป็นของ template อื่นนะครับโซเชียลมีเดียอื่นและ จบแล้ว โอเคมาเริ่มกันเลย